5 สาเหตุและ 5 แนวทางธรรมชาติที่จะลดห่วงยางรอบเอวของคุณครับ ผมบอกเลยว่ามันคงเป็นปัญหาของหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะครับ ที่อยากจะลดห่วงยางรอบเอว เห็นแล้วมันแบบเสียอารมณ์ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 สาเหตุ และ 5 แนวทางธรรมชาติที่จะลดห่วงยางรอบเอวของคุณครับ ผมบอกเลยว่ามันคงเป็นปัญหาของหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะครับ ที่อยากจะลดห่วงยางรอบเอว เห็นแล้วมันแบบเสียอารมณ์แบบ มันดูไม่ดีเลย แล้วก็ต้องบอกงี้ครับว่าห่วงยางรอบเอวเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกสุขภาพของเราแบบโดยตรงเลย คือมีการวิจัยชัดเจนว่าผู้ที่มีห่วงยางรอบเอวมากกว่าปกติ ก็จะมีโอกาสเป็นโรคต่างๆ เช่นเบาหวานความดันไขมันหัวใจมากกว่าคนที่ไม่มีห่วงยางรอบเอวอย่างชัดเจนครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ ผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 สาเหตุและ 5 แนวทางธรรมชาติที่จะช่วยลดห่วงยางรอบเอวของท่านครับนะครับสำหรับ 5 สาเหตุนะครับ อันแรกนะครับ การไม่คุมแคลอรี่นะครับ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ กินเข้าไปมากกว่าเอาออกนะครับ แคลอรี่ที่ควรจะคำนวณนะครับสำหรับผู้ที่มีหุ่นมาตรฐานอยู่แล้วก็คือน้ำหนักของท่านคูณ 30 นะครับ ถ้าท่านอยากจะลดน้ำหนัก ก็เอาน้ำหนักของท่านคูณสักประมาณ 25 ก็จะลดได้พอสมควรนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่ 2 สาเหตุคือขี้เกียจครับ หรือว่า inactive ก็คือไม่ขยันไม่อยากขยับร่างกาย อยากจะนอนเฉยๆ อยากจะกดดูทีวีไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย คือร่างกายที่ไม่ยอมขยับโดยเฉพาะอายุที่มากขึ้นเนี่ย การเผาผลาญของเราจะลดต่ำลง แล้วเรายิ่งแบบไม่ขยับเกิดอะไรขึ้นครับ ร่างกายก็จะยิ่งไม่อยากจะเผาผลาญอะไร จะยิ่งทำให้เราอ้วนง่ายครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ 2 ครับ ต่อมาสาเหตุที่ 3 ครับ ความเครียดครับ ความเครียดจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอล หรือว่าเขาเรียกว่า stress hormone เป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด ฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้หิวง่าย จะทำให้อ้วนง่าย ไขมันลงไปกองที่ท้องนะครับ เพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยทุกคนมีความเครียด เพียงแต่ว่าเราจะจัดการความเครียดได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ การที่จะไม่มีความเครียดคงเป็นไปไม่ได้ แต่คนที่มีความเครียดก็สามารถที่จะควบคุมความเครียดได้ดี และคนที่ควบคุมได้ดีก็จะควบคุมน้ำหนักได้ดีเช่นกันนะครับ ต่อมาข้อที่ 4 ครับ สาเหตุก็คือนอนน้อยนั่นเองครับ มีการวิจัยชัดเจนครับ ถ้านอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงต่อวันอ้วนแน่ครับ ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งมาชัดเจนนะครับ ต้องนอนให้เพียงพอ ข้อสุดท้ายครับ สาเหตุก็คือ genetic หรือพันธุกรรมกรรมพันธุ์นั่นเองครับ บางคนอ้วนง่าย บางคนอ้วนยาก เพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบเผาผลาญในร่างกายนะครับ บางคนระบบเผาผลาญดีมากนะครับ บางคนระบบเผาผลาญไม่ดีเลย ถ้าระบบเผาผลาญไม่ดี ก็จะต้องพยายามมากกว่าคนที่ระบบเผาผลาญดีครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงจะระบบเผาผลาญดี ถ้าท่านปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ออกกำลังกาย ทานแต่จังฟู้ดยังไงก็อ้วนอยู่ดีครับ 5 แนวทางธรรมชาตินะครับ ที่จะช่วยลดห่วงยางรอบเอวของท่านครับ อันแรกครับ High Protein Diet ครับ ทานโปรตีนให้เพียงพอ เพราะว่ามีหลาย ๆ ครั้งที่พยายามจะลดน้ำหนักกันแล้วไปลดที่โปรตีน ซึ่งผิดมาก ๆ เลยครับ อาหารที่เราจะกินหลัก ๆ มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน สิ่งที่เราควรจะลดอันดับแรกก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ ต่อมาคือไขมัน และสุดท้ายคือโปรตีนนะครับ โปรตีนควรจะกินให้พอ คำนวณยังไง เอา 1.5 ถึง 2 ไปคูณน้ำหนักของท่าน ก็คือโปรตีนเป็นจำนวนกรัมที่ต้องกินต่อวันนะครับ ไม่ควรจะต่ำกว่านั้น ถ้าต่ำกว่านั้นกล้ามเนื้อสลาย กล้ามเนื้อสลายปุ๊บอ้วนง่าย เพราะไม่มีกล้ามเนื้อคอยเผาผลาญไขมันส่วนเกินนะครับ ต่อมาข้อที่ 2 ครับ ลดน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยไม่ได้เป็นอยู่ในแค่น้ำตาลที่เราตักกินหวานๆ น้ำตาลจะอยู่ในไหนบ้าง อยู่ในพวกข้าวขาว อยู่ในขนมปังขัดสีนะครับ พวกนี้น้ำตาลสูงมากนะครับ ถ้าจะทานแนะนำให้กินเป็นพวกข้าวไม่ขัดสีนะครับ ขนมปังโฮลวีต พวกนี้ครับจะทำให้น้ำตาลเราค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ จะไม่สูงขึ้นเร็วๆ แล้วลดลงเร็วๆ ซึ่งน้ำตาลคงที่เนี่ยจะทำให้เราอิ่มนานและอ้วนยากครับ ต่อมาครับข้อที่ 3 ครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยโดยตัวมันก็ทำให้อ้วนเพราะมีน้ำตาลนะครับ แถมเวลากินแอลกอฮอล์ก็กินกับแกล้มก็ยิ่งอ้วนใหญ่นะครับ และไม่พออันที่ 3 ครับกินแอลกอฮอล์ดูเหมือนจะหลับง่ายแต่หลับได้ไม่ดี ก็ยิ่งทำให้เกิดความเครียด stress hormone หลั่ง ก็ทำให้อ้วนได้ง่ายขึ้นนะครับ และข้อที่ 4 ครับ นอนให้เพียงพอ นอนอย่างน้อยวันละ 7-9 ชั่วโมง เวลานอนที่แนะนำ 4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยต้องนอน แล้วก็จริงๆแล้ว 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าคือเวลาที่ดีมากๆนะครับ แต่ถ้า 4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยคือเวลาที่เขาเรียกว่า golden time นะครับ เวลานี้ growth hormone หลั่ง แล้วก็จะดีต่อสุขภาพดีต่อหน้าตาใสปิ๊งไม่ต้องฉีดโบท็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ และข้อสุดท้ายครับที่จะช่วยให้ไขมันรอบเอวของท่านหายดีหายไปเลยนะครับ แล้วก็หายไปได้นานก็คือการออกกำลังกายอย่างถูกต้องก็คือการออกกำลังกายทั้ง cardio ที่มีผลต่อหัวใจและการออกกำลังกาย weight training ที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อครับ ต้องมี 2 อย่างคู่กันนะครับ ออกอย่างเดียวไม่ดี การออก cardio จะทำให้ไขมันออกไป ส่วนการออกกำลังกายแบบ weight training หรือกล้ามเนื้อจะทำให้กล้ามเนื้อของเราสามารถที่จะเติบโตและเผาผลาญไขมันส่วนเกินระยะยาวได้ดีครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี และไม่มีห่วงยางรอบเอวทุกคนครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ